สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับเป็นรูปแบบการคูณแบบสุดท้ายละนะครับในหัวข้อการคูณจำนวนเต็ม โดยก็จะยังคง นำเสนอโดยใช้กระบวนการเดิมนะครับก็คือใช้แผนภาพประกอบในการพิจารณาหาผลลัพธ์นะครับ จะได้เข้าใจที่ไปที่มาว่าเอ๊ะทำไมผลลัพธ์ที่ได้มันถึงออกมาเป็นลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาศึกษากันที่ตัวอย่างเลยนะครับจงหาผลลัพธ์ของลบสองคูณด้วยลบห้า สำหรับวิธีทำครับจากรูปของการคูณเรามาพิจารณาที่ความหมายของมันก่อนนะครับลบสองคูณด้วยลบห้าตรงนี้ก็มีความหมายว่า ลดสองครั้งครั้งละ ลบห้านะครับลดก็คือเอาออกเนาะเอาออกสองครั้งเอาออกแต่ละครั้งนี่ก็เอาออกครั้งละลบห้านะครับก็เริ่มต้นด้วยกระบวนการนำพื้นที่ที่เราจะนำออกเนี่ยมาวางไว้ก่อนนะครับโอเคหลังจากเอาพื้นที่มาวางแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการดำเนินการต่อก็คือเราจะต้องนำลบห้าออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่เหมือนกับการนำเข้านะถ้าเอาเพิ่มเอาเข้าก็คือเอามาจากข้างนอกนะครับแล้วเอามาใส่ข้างในแต่ทีนี้เวลาลดหรือเวลานำออกเนี่ยเอาออกเนี่ยเราต้องเอาออกจากข้างในนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันมันไม่มีอะไรอยู่ภายในนี้นะครับซึ่งพื้นที่ภายในเนี้ย ถ้าตีค่าออกมามันก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับแต่เราต้องการเอาลบออกและจะเอาลบออกได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันไม่มีนะครับซึ่งด้วยกระบวนการตามแนวทางของคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะครับก็น่าที่จะเป็นแนวทางทำให้ตัวนี้ได้ง่าย มีความง่ายขึ้นแล้วล่ะนะครับก็คือถ้ามันไม่มีเราสามารถทำให้มันมีได้นะครับแต่ค่าค่าต้องไม่เปลี่ยนนะซึ่ง สิ่งที่เราจะทำต่อเพื่อที่จะนำก่อนก่อนที่จะนำออกก็คือเราจะนำตัวนี้ครับ คู่ศูนย์เนาะเรียกว่าคู่ศูนย์เข้ามาวางก่อนจะมาวางเยอะแค่ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่แต่ขอให้ มี มีสิ่งที่เราจะนำออก ได้พอก็แล้วกันนะครับอย่างในที่เนี้ย จากตอนแรกตรงนี้ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์นะครับแล้วถ้าเราเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในนี้ก็ยังถือว่ามีค่าเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะทุกคู่ตรงนี้บวกกับลบจับคู่กันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกรูปร่างมันเปลี่ยนไปแต่ค่ายังเป็นศูนย์เท่าเดิม แล้วมันมีสิ่งที่เราสามารถจะนำออกได้แล้วนะก็คือ เราต้องการนำออก ครั้งละลบห้าใช่ไหมซึ่งในที่นี้ก็มีลบอยู่ห้าอันให้เรานำออกแล้วนะครับเราก็จะนำออกแล้วนะครับทีนี้ เอาลบออกห้าอันปุ๊บนี่ หายไปแล้วนะครับพอหายไปนี่เอาออกครั้งแรกแล้วนะลดครั้งที่หนึ่งแล้ว เราก็จะลดครั้งที่สองเอาออกครั้งที่สองครั้งที่สองก็เอาออกลบห้าเช่นเดียวกันแต่ ก็เกิดปัญหาเหมือนเดิมแหละครับก็คือมันไม่มีลบให้เราออก เราก็จะทำการเพิ่มเพิ่ม รูปร่างหน้าตา เข้าไปในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันมีลบห้าเพื่อที่เราจะนำออกได้แต่ค่าย้ำว่าค่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ย โอเคนะครับ อ่าเอาใหม่ตรงนี้กับ ตรงนี้มีค่าเท่ากันนะครับมีค่าเท่ากันไม่ได้มีค่าเปลี่ยนแปลงนะค่าเท่ายังเท่าเดิมแต่รูปร่างมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนเพื่อ วัตถุประสงค์คือมันจะได้มี สิ่งที่เราจะนำออกก็คือลบห้านะครับก็คือลบห้าอันตรงนี้ก็จะนำออกแล้วนะ ปึ๊บ นี่เอาออกแล้วสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกก็เอาออกลบห้าครั้งที่สองก็เอาออกลบห้าพอออกสองครั้งแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เหลืออยู่ในที่นี้ครับ มันจะมีอะไรครับมีบวกอยู่ทั้งหมดกี่อันเนี่ยบวกหนึ่งทั้งหมดอยู่ สิบอันใช่ไหมครับสิบอันซึ่งบวกหนึ่ง สิบอันในนี้ก็มีค่าเป็น เป็นสิบครับแทนจำนวนเต็มบวกซึ่งตัวนี้แหละก็คือผลผลคูณของข้อนี้แหละนะครับสรุปเลยดังนั้นผลลัพธ์ของลบสองคูณด้วยลบห้าเท่ากับสิบนะครับเป็นจำนวนเต็มบวกเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปจงหาผลลัพธ์ของลบสามคูณด้วยลบสี่ วิธีทำครับพิจารณาที่รูปของการคูณที่ให้มาตรงนี้นะครับลบสามคูณด้วยลบสี่ตีความหมายได้ว่านะครับ มันคือลดสามครั้งครั้งละลบสี่นะครับข้างหน้าเป็นลบเนาะลบสามก็คือลบสามครั้งลดสามครั้งเอาออกสามครั้ง แต่ละครั้งที่เอาออกที่ลดที่ลบก็คือครั้งละลบสี่อ่ะก็เตรียมพื้นที่ไว้ครับ พื้นที่ที่จะนำสิ่งของออกนะครับสิ่งของที่มีค่าเป็นลบสี่นะครับออกถึงสามครั้งแต่ก็อย่างที่บอกครับณตอนนี้เป็นพื้นที่เปล่าๆมันจะ ไม่มีอะไรอยู่เลยซึ่งมีค่าเป็นศูนย์แต่ในเมื่อเราต้องการเอาออกเราจะสร้าง ภาพลักษณ์ให้มันใหม่นะครับเพื่อให้มันมีสิ่งที่เราจะนำออกได้แต่ โดยที่ค่าต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะครับครูก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาครับ จะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่โดยเป้าหมายที่ครูต้องการก็คือจะให้มันมีลบ ให้มันมีลบอยู่สี่อันซึ่งมีค่าแทนลบสี่นะครับที่จะได้เอาออกครูก็เลยเพิ่มมาแค่นี้แหละจะได้ไม่เปลืองนะครับซึ่งเพียงแค่นี้ก็มีลบอยู่สี่อันแล้วเนาะนะครับลบหนึ่ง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  สี่อันก็มีค่าเป็นลบสี่แล้วก็สามารถเอาออกได้ครับตามเป้าหมายนะครับเอาออก ปุ๊บนี่เอาออกแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับสี่อันนะครับเป็นลบนะครับ จากนั้นจะเอาออกครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็เอาลบออกสี่อันเหมือนกันนะเนี่ยลบสี่นะครับแต่มันไม่มีใช่ไหมไม่มีก็เพิ่มคู่ศูนย์เข้ามาตามนี้นะครับ จากนั้นก็เอาออกเป็นครั้งที่สองเอาตัวไหนเอาลบนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับเอาออก ปึ๊บนี่ ครั้งที่สองแล้วนะครับ ต่อไป จะเอาออกครั้งที่สามมันก็ไม่มีให้เอาออกกันดินะครับก็เพิ่มรูปร่างหน้าตามันใหม่ครับแต่ค่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับนี่ตอนนี้กับตอนนี้ค่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ายังคงเท่าเดิมครับแต่มันมีอะไรโผล่ขึ้นมาให้เราสามารถนำออกได้ ก็คือลบตัวนี้นะครับลบหนึ่ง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  สี่อันตัวนี้มีค่าเป็น ลบสี่ก็เอาออกได้ครับเอาออกปึ๊บ เอาออกครบสามครั้งแล้วนะครับครบสามครั้งแล้วก็ถือว่าจบละ ก็มาพิจารณาสิ่งที่เหลืออยู่ในนี้เราจะพบว่ามีบวกนะครับบวกหนึ่งสีเขียวเนี่ยนะทั้งหมดอยู่กี่อันเนาะ สิบสอง อันนะครับซึ่งสิบสองอันที่ว่านี่ก็มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นสิบสองนะครับก็สรุปได้แล้วนะครับดังนั้นผลลัพธ์ของลบสามคูณด้วยลบสี่มีค่าเท่ากับสิบสองเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ มีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกเลยนะนะครับตัวอย่างเมื่อกี้ก็ได้ค่าเป็นจำนวนเต็มบวกตัวอย่างนี้ก็ได้ค่าเป็นจำนวนเต็มบวก อ่ะต่อไป จงหาผลลัพธ์ของลบสี่คูณด้วยลบหก วิธีทำครับ มาพิจารณาที่รูปการคูณที่เขาให้มาเช่นเดิมครับลบสี่คูณด้วยลบหกตรงนี้ ตีความแปลความออกมาได้ว่า ตัวตั้งเป็นลบสี่แสดงว่าลด สี่ครั้งลดสี่ครั้งเอาออกสี่ครั้งนะครับ ครั้งละเท่าไหร่ครั้งละลบหกนะครับ เอาออกก็คือมันต้องมีอยู่ข้างในนะถึงจะเอาออกได้นะครับไม่เหมือนกับเพิ่มเข้าไปเพิ่มมือก็คือเอาจากข้างนอกเพิ่มเข้าไปข้างในอ่ะเตรียมพื้นที่ไว้ครับ พื้นที่นี้มีค่าเป็น ศูนย์เราจะเอาลบหกออกยังไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีอะไรนะครับเราก็จะมาปรับรูปร่างหน้าตาอะไรให้มันสักหน่อยเพื่อที่มันจะได้มีสิ่งที่เราจะนำออกได้นะครับโดยที่ค่าไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือเพิ่มตัวนี้แหละครับเข้ามา ตอนนี้ครูเพิ่มเข้ามาหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่นะครับหกคู่จะเพิ่มเจ็ดคู่แปดคู่สิบคู่ก็ได้นะครับกี่คู่ก็ได้ตามใจแต่ขอให้มันมีสิ่งที่เราจะนำออกได้พอก็แล้วกัน เพราะเราต้องการนำอะไรออกนะ นำลบออกเนาะลบออกกี่อันลบออกหกอันแทนค่าลบหกตัวนี้นะครับซึ่งมันนี้ก็มีลบพอแล้วนะนะครับ เอาออกแล้วนะ เอาออกปุ๊บนี่ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับลดครั้งแรกแล้วนะครับต่อไปจะลดครั้งที่สองครับเอาออกครั้งที่สองครูก็ต้องเพิ่มเข้ามาแหละมันถึงจะมีอะไรให้นำออกได้ แต่การเพิ่มเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ส่งผลให้ค่ามันเปลี่ยนนะครับค่ามันยังคงเท่าเดิมนะครับจากตอนนี้ กับตอนนี้ค่าเท่าเดิมครับค่าไม่เปลี่ยนนะครับแต่มันมีสิ่งที่สามารถนำออกได้ก็คือลบหกอันนะครับแทนค่าลบหกนั่นแหละก็จะเอาออกแล้วปึ๊บนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับอ่าต่อไปจะเอาออกครั้งที่สามมันก็ออกไม่ได้เนาะก็ จินตนาการให้มันมีก่อนโดยที่ การจินตนาการนั้นไม่ได้ส่งผลให้ค่าเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเพิ่มคู่ศูนย์ตัวนี้เข้ามา อ่ะแล้วมีพอให้เอาออกไหม มีนะมีลบหกอันเอาออกได้ครับนี่ตัวนี้เอาออกเป็นครั้งที่สามครับลด ครั้งที่สามละ ลดสามครั้งละต่อไปครั้งที่สี่ก็จะเอาออกอีกลบหกเหมือนกันนะครับก็ต้อง จัดคู่ศูนย์ให้มันนะครับโดยที่ค่าไม่ได้ ต่างจากเดิมนะครับ ตอนแรกเป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไปเป็นอย่างนี้ค่าเท่าเดิมครับค่าเท่าเดิมแต่มันมีรูปร่างเปลี่ยนไปเพื่อที่เราจะได้นำลบหกออกได้นะครับลบหกก็คือลบหนึ่ง หกอันเนี่ยนะครับเอาออกครับ ปึ๊บเป็นครั้งที่สี่นะครับ เอาออกเป็นครั้งที่สี่เสร็จแล้วโอ้ก็ครบแล้วนี่เนาะเขาให้ลดสี่ครั้งครั้งละลบหกเราก็ครบแล้วทีนี้ดูผลลัพธ์สุดท้ายที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับเราจะพบว่ามีแต่สีเขียวๆนี่เนาะ แทนบวกหนึ่งนะกี่อันครับ ยี่สิบสี่อันนะครับยี่สิบสี่อันลองนับดูนะครับครับซึ่งยี่สิบสี่อันตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นั่นเองเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับดังนั้นก็ถือว่าเราได้ผลคูณของลบสี่คูณด้วยลบหกแล้วนะสรุปครับดังนั้นผลลัพธ์ของลบสี่คูณด้วยลบหกมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ จากสามตัวอย่างที่ได้ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการนำเสนอการหาผลลัพธ์ของการคูณนะครับโดยอาศัยแผนภาพซึ่ง มันจะช่วยให้นักเรียนเห็นที่มาที่ไปถึงผลลัพธ์ ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าทำไมมันถึงได้ออกมาเป็นผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับแต่เวลาทำจริงๆนักเรียนก็คงไม่ได้ต้องนึกจินตนาการถึงรูปภาพแบบนี้หรอกไม่ได้ทำรูปภาพแบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าเราก็จะมีหลักการในการนำไปคำนวณอยู่นะครับซึ่ง หลักการที่ได้ก็จะสอดคล้องกับการนำเสนอโดยใช้แผนภาพนี่แหละนะครับก็มาดูสรุปอีกทีนึงนะครับ พิจารณาที่รูปการคูณลบสองคูณด้วยลบห้าตรงนี้นะครับถ้าเราจินตนาการที่แผนภาพรูปภาพแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะได้ผลลัพธ์ตัวนี้ออกมามีค่าเท่ากับสิบนะครับเอาออกสองครั้งครั้งละลบห้า ลบหายไปครั้งละห้าประมาณนั้นนะลบหายไปครั้งละห้ามันก็จะเหลืออยู่สิบที่เป็นบวกนะครับแล้วถ้าเราพิจารณาในกรณีที่เป็นรูปของการคูณสองคูณด้วยห้าอันนี้คิดแบบธรรมดาได้เลยนะครับสองคูณด้วยห้าก็เป็นสิบนะครับ เราจะพบว่าเออผลลัพธ์มันมันได้เท่ากันเลยนะนะครับอ่ะต่อไป มาดูอีกรูปการคูณอีกรูปแบบหนึ่งครับลบสามคูณด้วยลบสี่ นะครับลบสามคูณด้วยลบสี่ก็คือเอาออกสามครั้งครั้งละลบสี่เอาลบสี่ออกครั้งแรกก็จะเหลือบวกสี่เอาออกอีกครั้งก็จะเหลือบวกอีกสี่ สะสมกับก่อนหน้าก็จะเป็นบวกแปดใช่ไหมครับและเอาลบออกอีกสี่ก็จะเหลือบวกอีกสี่สะสมกับ บวกอีกก่อนหน้าแปดก็จะเป็นสิบสองนะครับอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองและในทำนองเดียวกันตามข้างบนเนี่ยถ้าเราหาผลคูณนะครับของสามคูณด้วยสี่ลองดูตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองนะครับซึ่งดูผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ก็จะมีค่าคล้ายๆกันเลยนะ ลบสองคูณลบห้ากับสองคูณห้าได้เท่ากันขณะที่ลบสามคูณด้วยลบสี่กับสามคูณด้วยสี่มีค่าเป็นสิบสองเท่ากันข้างบนมีค่าเป็นสิบเท่ากันเอ้าไม่ได้ต่างกันเลยนี่มีลบกับไม่มีลบนะครับมาพิจารณาต่ออีกครับอีกสักนิดนึงนะครับกรณีที่เป็นลบสี่คูณด้วยลบหกบ้างลบสี่คูณด้วยลบหกก็คือเอาออกสี่ครั้งครั้งละลบหกนะครับจินตนาการถึงกระบวนการที่เป็นรูปภาพนะครับตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับและถ้าพิจารณาที่สี่คูณด้วยหกตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบสี่เช่นเดียวกันนะครับสังเกตผลลัพธ์ใน สาม เรียกว่าอะไรสามชุดตรงนี้นะครับสามชุดตรงนี้ชุดแรกก็มีค่าผลลัพธ์เป็นสิบเท่ากันเลยนะครับชุดที่สองก็เป็นสิบสองเท่ากันเลยชุดที่สามก็เป็น ยี่สิบสี่เท่ากันเลยก็นั่นแสดงว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณครับระหว่างจำนวนเต็มลบ คูณด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ยนะครับมันจะได้ผลลัพธ์เท่ากันเลยกับจำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มบวกที่เป็นเลขเดียวกันนะครับอ่ะซึ่งมันก็จะช่วยให้เราสามารถสรุปเป็นหลักการได้ว่านะครับการหาผลลัพธ์ของการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบสามารถทำได้โดยนำค่าสมบูรณ์ของ ของอะไรของทั้งสองจำนวนนั้นน่ะทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณเนี่ยมาคูณกันนะครับเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันคูณเสร็จแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกซึ่งเวลาคูณเสร็จมันก็เป็นบวกอยู่แล้วเนาะก็สรุปง่ายคือตอบเลยเอาตัวเลขมาคูณกันแล้ว ตอบเลยนะครับง่ายดีคราวนี้ถ้าจำหลักการตรงเนี้ยก็ไม่ต้องไปพึ่งไอ้ รูปภาพนั่นแหละนะครับเพราะเราคงไม่ได้ไปวาดรูปจริงๆหรอกนะครับเราก็เอาหลักการตรงนี้แหละไปใช้เพียงแต่ว่ารูปภาพที่ผ่านมานั้นมันช่วยให้เราเห็นที่มาที่ไปนะครับเห็นถึงข้อสรุปเหตุผลที่มันได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างนั้นนะครับเอาละสมมุติว่านักเรียนจำได้ก็แล้วกันนะครับแต่ครูก็เชื่อว่านักเรียนจำได้จริงๆนั่นแหละนะครับมาดูในส่วนของการหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างครับจงหาผลลัพธ์ของลบสามคูณด้วยลบห้าวิธีทำ จากรูปการคูณลบสามคูณด้วยลบห้าตรงนี้ครับโดยกระบวนการเขาบอกว่าให้เราไปเอาค่าสมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนั้นมาคูณกันนะครับซึ่งค่าสมบูรณ์ที่ว่าก็คืออะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของลบสามก็เป็นสามเอาไปหามาค่าสมบูรณ์ของลบห้าก็เป็นห้าแล้วเราก็หาผลคูณตรงนี้ครับเอาสามมาคูณกับห้านะครับซึ่งคูณได้เท่าไหร่ก็ตอบเลยนะสาม ห้าเป็นสิบห้าเพราะคูณเสร็จมันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับก็ สรุปสรุปเนาะสรุป ดังนั้นผลลัพธ์ของลบสามคูณด้วยลบห้าเท่ากับสิบห้าเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาจงหาผลลัพธ์ของลบสิบสองคูณด้วยลบยี่สิบสาม สำหรับวิธีทำครับด้วยกระบวนการเดียวกันนะครับมันเป็นจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบนะครับจำนวนเต็มชนิดเดียวกันในสองตัวเนี้ยนะครับก็ เราก็ไปหาค่าสมบูรณ์ของมันออกมานะครับค่าสมบูรณ์ของลบสิบสองก็คือสิบสองค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบสามก็คือยี่สิบสามนะครับแล้วเอา สองตัวที่ว่าไปเนี่ยนะครับสิบสองกับยี่สิบสามเนี่ยมาคูณกันนะครับคูณก็หาผลคูณเฉยๆนี่แหละครับคูณเสร็จได้เท่าไหร่ก็ตอบเลยนะครับสิบสองคูณยี่สิบสามได้ผลคูณมาเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับซึ่งตัวนี้แหละคือผลลัพธ์แล้ว ดังนั้นครับผลลัพธ์ของลบสิบสองคูณด้วย ลบยี่สิบสามก็มีค่าเท่ากับสองร้ ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะถึงตรงนี้ก็ ก็ก็ก็จบแล้วนะนะครับในส่วนหัวข้อการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับแต่แบบ แต่ตัวอย่างที่เหมือนกับตัวอย่างในคลิปก่อนหน้าเนาะที่เป็นหลายๆข้อโอเคไม่ไม่นำเสนอแล้วนะเพราะว่า ตัวเลขการคูณก็คล้ายๆกันนี่แหละนะครับอยู่ที่ความสามารถในการ คูณเลขของเรายังไงมันก็เป็นพื้นฐานของเรานะครับที่สำคัญก็คือจำหลักการให้ได้ก็แล้วกันว่าจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบจะให้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเอาตัวเลขมาคูณกันตอบเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการคูณจำนวนเต็มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ